พญานาค <laughs> ขุมทรัพย์พญานาคเป็นยังไงผู้ชม ได้ดีไหมถูกไหม
ครับ
ไอ้เลขถอยชนนั่นก็ไม่ไม่ไม่ถูกเลยเลขถอยชนแต่เข้าแต่เลขคำนวณงวดที่แล้วเข้าคำนวณเต็มเต็มเลย
ลุงให้อะไรนะ
ลุงหมายได้เยอะไหมคะ
ครับงวดนี้ งวดงวดที่แล้วให้ให้หกห้ากับห้าหก
หกห้าห้าหกอืม
ครับงวดที่แล้วถูกแม่นมากงวดที่แล้ว
อืมเต็งวันนี้ได้แล้วให้แล้ว
ครับได้แล้วครับนี่หกตัวครับหกตัวไอ้ตัวนี้ตัวที่เจ็ด มันตัวที่จะแทรกซ้อนมา ไอ้ตัวที่เต็งเนี่ยเต็งนี่ครับเต็งงวดที่แล้วเต็งตัวนี้หกห้า งวดที่แล้วเต็งตัวนี้ออกออกจริงๆเลยหกห้า
อ๋อ ค่ะ
แต่งวดนี้ผมเต็งตัวนี้ ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อืมลองลงมาเขาว่าเจ็ดมันตายนะแต่เจ็ดมันตายมันออกจากออกแปดห้าเจ็ดก็ได้ แต่ว่าผมชอบเจ็ดนะผมชอบ ห้าเจ็ดกว่าห้าแปด
ค่ะ ค่ะ
ครับนั่นแหละถ้าห้านี้ไม่มีมันจะมีสี่ ครับสี่หนึ่งมันจะแทรกซ้อนมา
อืมค่ะ สี่หนึ่งนี่ก็ตรงหลายงวดเลย
แต่ก็ฟังหูก็ดูเอาเองนะ
สี่หกอันอีกแล้วนะคะงวดเนี้ย
ครับ
สี่หกอัน
โปรดโปรดใช้วิทยาญาณของตัวเองเด้อ
ลุง ตัวกันเหรอคะสี่หนึ่งตัวกันเหรอคะ
ครับครับตัวกันตัวรองมัน ตัวสำรองเลยมักออกเห็นไหมตอนเจ็ดสามมันออกเนาะ
อืม จ้ะ
จ้ะค่ะ
ตัวสำรองมันเจ็ดออก
สำรองตัวไหนละบอม เจ็ดห้า
สี่หนึ่งครับ
สี่หนึ่ง
โอ้สี่หนึ่ง
ครับ
บัตรแมพยุติดงวดนี้เจ้า
ตรงกับเลขพิทัศน์ด้วยนะ
ครับแล้วลุงชอบตัวไหนที่สุดเนี่ยที่เลือก
ตัวห้าหนึ่งครับ
ห้าหนึ่งชอบ
ครับชอบ
ชอบห้าหนึ่ง
งวด งวดที่แล้วชอบชอบหกห้าเนาะ
เอา ไอ้ที่วงกลมไว้นี่คือชอบ
อ๋อ
ครับชอบวงไว้
เน้นนะตัวเน้นใช่ไหมคะลุง
ตัวเน้นเน้นสุดห้าหนึ่ง
ตัวนี้เลย
ห้า
ห้าหนึ่งกับเจ็ด
ห้าหนึ่งกับเจ็ดห้านะตัวเน้นนะคะ
ห้าหนึ่งกับเจ็ดห้า
ครับ
ตัวเน้น
แต่ว่าตัวนี้นะผมอยากให้เปลี่ยน ว่าจะเป็นศูนย์แปดดีกว่า ศูนย์แปดนะ
เป็นศูนย์แปดอ๋อ
ครับน่าจะเป็นศูนย์แปด เพราะว่ามันจะ มันดูดีกว่าแปดเจ็ด
ไม่มีหรอก
แต่แต่ แต่ท่านผู้ชมคงจะถูกกันมั้ง เห็นโทรมาหาหลายท่านอยู่
อ๋
อ๋อโทรมาหาลุงใช่ไหมคะ
โทรมาเยอะอยู่แต่ว่า
อ
อ๋อค่ะ
มาจากเยอรมัน มาจากประเทศอะไรนะมาเยอะอยู่นะ วัน
เนี่ยตรง
นครปฐม
ตรงเหมือนกันนะนี่ชอบ
เจ็ด
มา
อืม
เหมือนกันนะ
มาเยอะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เห็นโทรมาหาว่าได้ยังได้ยังส่งให้ผมหน่อยมีมีหลายท่านอยู่
อื ม
เดี๋ยวรอแอดมานี่รอคุมทรัพย์พญานาคผมบอกว่าเปิดดูทางนู้นแหละ ผมก็บอกแกไปหลายคนอยู่
ค่ะก็สี่ช่องเนาะสี่ช่อง
ว่ารับ ครับสี่ช่อง นุช Channel อันนี้อะไรนะ
เอ็นฟิล Channel ค่ะ
เอ็นคิว Channel โอ้จำชื่อได้หมดแล้ว
แอน
จ้ะ
ก็เปิดดูทีมงานนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แกด้วย
เซ็นได้ลอตเตอรี่ก็เซ็นได้เนาะ
ก็ ลอตตี้เซ็นได้ครับ
อ๋อโดยเฉพาะ
แล้วอย่าลืม
โดยเฉพาะแอดมินทั้งหลายนี่เซ็นได้เลยนะครับเนี่ย
แอดมินเซ็นได้
ครับ
แต่ไม่เคยเซ็นสักที
อืม
เห็นบ้านหมดแล้ว
เห็นมาแล้ว
ลุงลุงหมายเก็บไว้เนี่ยลุงลอตเตอรี่ตัวไหนที่เก็บไว้เนี่ย
ยังยังไม่เก็บเลยครับเพราะว่ายังไม่เก็บเพราะว่าห้าหนึ่งมันชอบอยู่แล้วห้าหนึ่งไงครับ
ยังไม่เก็บเลย เอาเอาความ อ๋อความฝันลุงหมายฝันว่าไงงวดนี้
ฝันว่าไฟไหม้บ้านแม่ยายครับมันตรงกับเลขคำนวณเลย
เอา
ห้าหนึ่ง
ฝันยังไงอ่ะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ฝันว่า มันมีไฟลุกไหม้ เมื่อคืนเนี่ยฝันเลยฝันว่าไฟลุกไหม้บ้านแม่ใหญ่บึ้งบึ้งบึ้งทีนี้ลากสายยางไปจากว่าเราสายยางมันไกลเนาะกว่าจะไปถึงไหม้ไปหมดข้าง
อืม
ผมไปดับสุดท้ายเขาผมดับได้
ตอนสุดท้ายลุงดับได้
ครับ
ดับคนเดียวเหรอคะลุง
ดับมันมีหลายคนแต่ก็ดับไม่ได้แต่พอดีผมลากสายยางไปผมดับได้
เลขที่เหรอคะลุง
เลขที่ห้าหนึ่ง
เลขที่ห้าหนึ่ง
ครับมันขยันออกนะเลขห้าหนึ่งผมก็เลยฟันตรงให้ห้าหนึ่งเพราะมันตรงกับเลขคำนวณด้วยเนี่ย
จ้ะ
บ้านเลขที่ห้าหนึ่ง
ครับ
ไม่มีทับอะไรเลยห้าหนึ่งเฉยๆนะอ๋อ
ห้าหนึ่ง ไม่มีไม่ไม่ครับห้าหนึ่ง เพราะมันขยันออกแล้วเลขห้าหนึ่ง เพราะมันออกวันอาทิตย์ด้วยผมเก่งเลขหนึ่ง
จ้ะ
อ๋อ
เลขหนึ่งกับเลขห้าเนี่ย น่าจะไม่มาแน่มาแน่
ห้าหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันไหม
คิดว่า ฮะ ไม่หนึ่งกับเจ็ดเจ็ดเจ็ดเขาว่ามันตายงวดนี้เขาบอกอาจารย์บอกว่ามันตายมันตายแต่มันก็มาแต่ผมจับเจ็ดทั้งสองเลยนะ
เจ็ดไม่มา อ๋อ
เขามันตายมันจะตายไหม ผมยังนึกชอบเจ็ดเลยวันอาทิตย์อืมดับ
เลขดับบ่เจ็ดเขาว่าดับบ่ อาจารย์ว่า
ครับมันดับ มันดับมันมักมาได้ไอ้ดับ
ดับมากมาเนาะแล้วก็ไม่แน่
ก็
<laughs> เพราะว่าอาทิตย์นะผมชอบเจ็ดครับมีสามตัวละห้าหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกัน
ออกวันไหนเนาะคะลุง
ออกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่สอง
วันอาทิตย์ที่สอง
ครับที่สองครับวันที่หนึ่งวันแรงงาน
แล้วลุงโชคดีไหมคะงวดที่ผ่านมาลุงได้ไหมคะ
ก็โชคดีผมไม่ได้ทีผมผมผมไป ไปไปไปไล่เอาแต่สองศูนย์เนี่ยเห็นไหมไอ้สองศูนย์ที่ว่าฝันให้เงินสองแบงค์ไม่รู้ว่าเลขมันจะให้สองตัวเนาะ ผมก็มัวแต่ติดติดเลขอันนี้เยอะด้วยนะผมผมไปจนบ่ายสองบ่ายสามแล้วบ่าย บ่ายสามโมงผมจึงหมดนะ
อืม
เลขนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเรื่องหวยใต้ดินเลยนะ
ค่ะ
ผมเครียดกับเลขนู่นเลขคนนู้นเหลือ
แล้วจะได้ถูกบ่
ไม่เหลือก็ให้ผมมาไปขายไง
อ๋อ
งวดที่ผ่าน
แค่ก็อยู่บ้านไง
งวดที่ผ่านมามีใครถูกรางวัลของลุงไหม
มีครับมีใครว่าถูก
อ๋อ
ถูก กี่ใบวะ คนคนที่ถูกถูก ถูกบ้านพวงตึก สี่สองใบบ่พวงตึกสองใบแล้วใครถูกสี่ใบ เห็นเห็นบอก
อืม
ผมลืม
อ๋อแต่เป็นเลขท้ายสอง
ครับเลขท้ายสามตัว
สามตัว
เลขท้ายสามตัว
ครับเลขท้ายสามตัวถูก เพราะว่าไอ้ไอ้ถูกกับแผงผมนั่นแหละ
แต่รางวัลที่หนึ่งตอนเทพรักษาเขาถูกแพงของใครลุงตอนนั้นนะ
ตอนเพเทพรักษา ตอนไหนก็ถูกตอนไหน
อ๋อเมื่อปีสองปีที่แล้วนะ
โอ้ไอไอไอบ้านนั้นนะ
นาน ครับ
บ้านไอเทพรักษาที่มันไม่ใช่บ้านทับทิมสยามไม่ใช่บอก
ครับเออทับทิมสยามเนาะ
เขาถูกกับนู้นถูกทางนู้นครับถูกถูกกับทางวัดอยู่ทางวัด
อ๋อซื้อจากทางนู้นมาอ๋อ อ๋ออ๋อครับ
เออวัดไฟพัฒนาเด็กถูกผู้หญิงนั่นนะ
อ๋อ อ๋อ
ที่คุยกับผมเรื่อยๆนั่นแหละ
อืม ครับโอเคในเลขอ่ะมา สรุปเลขลงอีกรอบอ่ะลงสรุป
สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับตัวเต็งห้าหนึ่งเลยครับฟันธงผมอยากให้ซื้อตัวเดียวเลยแหละห้าหนึ่ง
จ้ะ
กันไว้ก็ดีค่ะลุ กันไว้ก็ดีจ้า
กันไว้ก็ดีถ้าถ้าถ้าไม่มากมากอ่ะผมให้แทงห้าหนึ่งเลย เนี่ยนี่แทงแถวนี้นี่
เด็กอายุยี่สิบสาม
อืม
อืม
เราตอนนั้นอ๋อ
ห้า
ครับ
เฮ้ยบอ
หนึ่งอ๋อ
แต่แต่ผมเลขในช่องนี้ผมชอบอยู่ศูนย์
เวียมันโตสวาย
อ๋อ
แปด
ลูกเอา
ครับ
นะฮะ
อ๋อชอบศูนย์แปด
อืม
ครับเลขในช่องนี้ไหมเพราะว่างวดที่แล้วห้าอยู่นี่หกอยู่นี่
ครับ อืม
มันมักออกอย่างนี้
ครับ
อ๋อค่ะ
อืมแต่ว่ามักศูนย์แปดครับ
แล้วงวดที่ผ่านมาเนาะ
อืม
หกห้าห้าหกเต็มเต็มเลยนะลุง
นั่นเลย แต่แต่งวดนี้ผมคิดว่าจะ ห้าหนึ่งตัวเดียว
ห้าหนึ่ง
ชอบ
อ๋อลุง
ตัวเดียว
คือชอบ
ให้กัน
ชอบมากตัวเดียว
ห้าหนึ่ง ชอบห้าหนึ่งตัวเดียว
ครับ ชอบห้าหนึ่งตัวเดียวนะท่านผู้ชมต้องพิจารณาเอาตัวเองนะครับเพราะว่าความที่ชอบของผมมันไม่ถูกก็มี
อ๋อ ความชอบส่วนตัวเนาะ
จ้าใช่
อืม
เออต้องคิดเอาไม่ใช่ว่ามันไม่ไม่ถูกว่าเอ้ยด่าคนให้
ค่ะ เนาะ
อืม
ผมก็ชอบอยู่ห้าหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อืม
แต่ว่าตอน
เลขความ ความฝันก็ไปตรงกันด้วย
ครับมันตรงด้วยเพราะว่ามันมันน่าจะใช่แหละห้าหนึ่งตัวเดียว
ความฝัน
ฝันแต่ต้นๆเลยนะงวดเนี้ย
อืม
ฝันต้นๆเลยบ่จ้ะ
ครับฝันต้นๆเลยไม่ค่อยฝันเท่าไหร่
ฝันว่าไฟไหม้เนาะ
มันไฟไหม้แม่ยายก็ไม่สบายหรือเปล่าไม่รู้
อื
แม่ยายอายุเท่าไหร่อะลุง
ม
หลายแล้วอายุเท่าไหร่แล้วนางฮะแม่ประมาณแปดสิบกว่าแล้วมั้ง ฮะ
แปดศูนย์พอดีเนี่ย
แปดสิบกว่ามั้งแปดศูนย์มั้งน่าจะแปดสิบนี่
แปดศูนย์พอดีป่ะ
แปดสิบแปดสิบเอ็ดนี่
แปดศูนย์แปดหนึ่งเนาะ
แปดสิบแปดสิบเอ็ดมันก็จะตรงเลขนะเนี่ยนี่แปด
หนึ่งแปด
ค่ะก็
สิบแปดสิบ
ศูนย์
ก็มีเรียงมาเลย
เอ็ดนี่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 
เป็นหนึ่ง
ลุงเนี่ยนะ
หนึ่งแปดศูนย์ด้วย
จ้าใช่หนึ่งแปดศูนย์นั่นแหละในกรอบ
เจ้าของแก แต่มันขยันออกนะบ้านเลขที่อันนี้น่ะขยันออกมากห้าหนึ่ง
อ๋อขยันออก
ห้า
เลขห้าหนึ่ง
มาหาหนึ่ง
หนึ่งอะนะ
ครับ
อืม
ขยันออก
ครับ
มีหกหางเหมือนเดิมนะลุง
หกหางเหมือนเดิมถ้าไม่เอาตัวนี้ติดตัวนี้ไว้
จ้า
เหลืออีกห้าหางตัดตัวนี้ไว้เหลือห้าหางเองไม่ตัดตัวนี้ออก
มีมีมีตัดอีกได้ไหมเนี่ย
ตัด ตัดตัวไหนตัดตัวนี้ตัดตัวนี้ท่านตัดตัวนี้แต่ว่าตัดตัดอาจจะออกก็ได้
อ๋อ ตัดสอง ก็
ไอ้ที่ตัดอะชอบออก
อ๋อ
เออ
ก็ก็ไม่ต้องตัดเนาะ
อืม ไม่ต้องตัดเนาะ
เออถ้าตัด
จ้ะ
มีแค่
เราก็แทงดูไม่แค่นี้เองงวดที่แล้วหก
มีหกหาง
หกหาง
นี่แกเขียนตัวสำรองมาให้อาจารย์นะเขียนให้งวดนี้นี่นี่
อ๋ออาจารย์เขียนให้เอง
ครับ
กันสี่หนึ่ง
อ๋อ
อืมอาจารย์
อืม อืมอาจารย์
งวดก่อนไม่ได้เขียนเนาะลุง
ไม่ได้เขียนผมจัดเองคุณเอ๊ะงวดที่แล้วผมจับเองผมถูกเลย
จ้ะ อ๋อจับเอง
อืม
อ๋ออันนี้จัดอาจารย์จัดให้เลย
จะ อาจารย์จัดให้
อ๋อ
แต่งวด
อ๋อ
ค่ะ
ก่อนลุงจัดเอง ก็เลยเต็มเต็มเลย
แต่นี่ ลุงหมายอาจารย์หมายจัดให้หน่อยนะคือจัดหนึ่งห้า
จัด ครับจัดห้าหนึ่ง
จัด อ๋อ จัดห้าหนึ่ง
กับศูนย์แปดเนี่ยถ้าถ้าถ้าเอาเอาตัวนี้ออก
จัด อ๋อ
กาตัวนี้ออกนะกาตัวนี้เอา
ถ้าศูนย์มาก็ศูนย์แปด
ถ้าแปดเนี่ยศูนย์แปดเลย ศูนย์แปดตัวนี้
อืม
จ้ะ
นะผมก็คิดว่าอย่างนั้นเลยผมมั่นใจอย่างนี้เลย
ค่ะ
มั่นใจ
งวดนี้น่าจะออก
ค่ะ
มั่นใจหลายเปอร์เซ็นต์
งวดงวดงวดที่แล้วก็มั่นใจอยู่นะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจเลยแต่งวดนี้มั่นใจว่าจะออก
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ลงมา
โอ้ประมาณเจ็ดสิบนะงวดนี้
เจ็ดสิบ
เป็นเจ็ดสิบเนาะ
ไม่ถึงร้อยเหรอ
เออมั่นใจกว่างวดงวดที่แล้วอีก
อ่
จ้ะ
งวดที่แล้วคิดว่าลอยๆนะแต่ว่าผมจับเองผมไม่มั่นใจว่ามัน
า
ขนาดลอยๆนะลุงยังถูกเลย
จะถูก เออมันถูก
จับลอยลอยจับอะไรนั่นลอยลอย
หกห้า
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 ห้าหก
ห้าหก
หกห้าหกเต็มเต็มเลยนะ
ครับผมผมเก่งด้วยนะผมเก่งให้เขาด้วยว่าชอบตัวนี้หกห้า
อืม
ผมชี้ให้เขาที่ที่ในในโทรศัพท์เปิดดู
อืม
จ้ะจ้ะ
อืมชอบหกห้า
อืมชอบหกห้าอ๋อ
อันนี้ผมชอบห้าหนึ่ง คงไม่พลาดหรอก
ไม่พลาดแน่เนาะ
เมื่อวานลุงก็มาป่ะค่ะ
ครับ มา
อ๋อ
มาทุกวัน
จ้ะ
วันนี้มามาจะเอารถก๋วยเตี๋ยวกลับ
เอากลับได้ป่ะคะ
จะเอากลับไปให้น้องเขาขายอยู่หน้าบ้านก่อนช่วงโควิด
อ๋ออ๋อช่วงนี้โควิดเนาะใช่ค่ะช่วงนี้โควิดระบาด
เพราะมันเงียบ มันเงียบ น้องเขาวิ่งขายหวยไม่ได้ ก็เลยเอาไปให้เขาขายก่อนหน้าบ้าน
อืมค่ะ
ขายเล่นๆ
ฝาก เอฟ ซี หน่อยลุงหมายมีอะไรฝากไหม
ครับฝากแฟนคลับทั้งหลาย แฟนของขุมทรัพย์พญานาคและนุช Channel
เป็นฟิลค่ะ
แอนฟิล Channel แล้วก็มณี Channel
ค่ะ
ทุกท่านเลยนะครับ ถ้าโชคดีก็ ช่วงนี้น่าจะโชคดีครับ ผมให้โชคดีทุกคนนะครับ เพราะว่า งวดนี้น่าจะดีกว่างวดที่แล้ว
ค่ะ
ครับ เพราะว่างวดนี้ไม่ได้ให้สามตัวนะให้จับเอาเองครับ สองตัวน่าจะมาอยู่แล้วแหละ ฟันธงไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่เก่งนะ อย่าลืมห้าหนึ่งนะลุงหวายน่าจะแทงห้าหนึ่งคนเดียวนี่แหละ
ลุงหมายคิดจะซื้อไหมห้าหนึ่งเนี่ย
คิดครับคิดจะซื้อห้าหนึ่ง
โอ้ไม่คิดหรอกซื้อเลย
ซื้อเลยคิดคิดคิดจะ
อืม
หมดหมดแล้วใช่ไหมคะห้าหนึ่ง
ซื้อเลยผมจะซื้อเลยห้าหนึ่งสรุปแล้วห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งก็คือมีเหลือไหมเนี่ย
ไม่มีหมอแก้วเอาหมดเลยครับห้าหนึ่ง
เขาเอา
อ๋อ
เพราะว่าแก
ไปเลยหมดแล้ว
แกแกบวกลบคูณหารแกถูก
อืม
งวดที่แล้วแกก็ถูกแกถูกบ่อยมากหมอแก้วนะ อืมแกถูกนี่นี่หมอที่หมอชำเบงอ่ะ
อืม
ค่ะ
งวดนี้แกเหมาไปเลยห้าหนึ่งกับหนึ่งห้ารู้ป่ะ
อืม
หมดเลยเรื่องของน้อง
จำนะคะ
อืม
อ๋อค่ะ
แต่ว่าผมผมผมรู้สึกว่ามั่นใจนะถ้าไม่ไม่ถูกอ่ะ
นี่นะคะอุดหนุนด้วยกันนะ
มันบางที งวดไหนมั่นใจมากมันไม่ถูกก็มี แต่ก็ฟังไว้ เผื่อผิดหวังบ้าง
ครับเป็นแนวทางเนาะครับ
ฟังเป็นแนวทางเป็นแนวทาง
ครับเป็นแนวทางครับ
ครับคุณผู้ชมนะครับเมื่อกี้นี้ก็ได้ ขอตัวเลขเด็ดๆกับลุงหมายแล้วนะครับลุงหมายขายลอตเตอรี่นะครับ ก็เลขแกเข้างวดที่ผ่านมาก็หกห้าห้าหกเข้าทุกงวดนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเฮงๆรวยสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม